สวัสดีค่ะเด็กๆ โพสท่าโยคะง่ายๆสำหรับเด็กๆวันนี้ คุณครูยกท่าสัตว์น่ารักน่ารักมาทั้งหมด 6 ตัว ใครพร้อมที่จะไปลุยป่า และไปผจญภัยกับท่าโยคะสัตว์น่ารักน่ารักกับคุณครูบ้างเอ่ย พร้อมแล้ว เด็กๆสวมเสื้อผ้าที่ยืดหยุ่น และสบายตัวนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปค่ะ ไปดูท่าแรกกันเลยดีกว่า ท่าแรคคูนนะคะ จะเป็นการฝึกสมาธิกันก่อนนะลูก เป็นท่าดอกบัวครึ่งดอก ท่านี้เด็กๆจะต้องกำหนดลมหายใจช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เด็กๆจะรู้สึกถึงการกำหนดลมหายใจที่ช่องท้อง หลังตรงนะคะ ยืดลำตัวขึ้นสูงๆ ไขว้ขาของเด็กๆแบบนี้ วางมือบนเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชี้และหัวแม่มือประกบกัน เป็นรูปวงกลม จากนั้นเด็กๆหลับตาค่ะ หายใจเข้าทางจมูก เติมลมเข้าไปให้เต็มท้อง หายใจเข้า และออกช้าๆ เด็กๆทำสมาธิกำหนดลมหายใจแบบนี้ ทำซ้ำๆ 3 รอบนะคะ ท่าฮีโร่กระต่ายนะคะ เป็นการกำหนดลมหายใจแบบกระต่ายน้อย เด็กๆคุกเข่าลงไปนะคะ โดยให้หลังของเด็กๆนั้นตั้งตรงค่ะ ส่วนก้นของเด็กๆนั้นอยู่บนเท้า ยื่นมือไปข้างหน้านะคะ งอข้อศอก ผ่อนคลายมือลง เพื่อให้ดูเหมือนอุ้งเท้าของกระต่ายหายใจเข้าทางจมูกเร็วๆ และผ่อนลม ทำซ้ำๆนะคะ สูดอากาศเข้าทางจมูก แล้วผ่อนลมหายใจลง สูดหายใจเข้าออกแบบเร็วๆ เด็กๆทำซ้ำแบบนี้ 3 รอบค่ะ ท่าสุนัขจิ้งจอกคว่ำหน้า เริ่มที่มือและเข่า งอนิ้วเท้าและดันขึ้น เหยียดขาของเด็กๆให้ตรง และยกก้นขึ้นสู่ท้องฟ้า วางฝ่าเท้าให้เต็มพื้นนะคะ เด็กๆจะรู้สึกตึง ให้เด็กๆยืดหยุ่นเท่าที่ไหวนะคะ ทำเท่าที่ได้ค่ะเด็กๆ จากนั้นกระดิกก้นราวกับเด็กๆกำลังกระดิกหางสีแดงๆเป็นพวง สมมุติว่าตัวเองเป็นสุนัขจิ้งจอก แล้วย่อเข่าลงในท่าแชร์โพส ผ่อนคลาย แล้วเริ่มทำซ้ำใหม่ในท่านี้ 3 รอบค่ะท่ากวางน้อย เด็กๆนั่งลง หลังตรงนะคะ เหยียดขาไปข้างหน้า ไขว้ขาขวาไว้เหนือขาซ้าย วางเท้า ขวา แนบชิดติดพื้น กอดเข่าขวาด้วยมือซ้าย ค่อยๆบิดลำตัวไปข้างหลังของเด็กๆ ค้างท่าไว้ค่ะ 3 ลมหายใจสูดลมหายใจเข้าออก จากนั้นเด็กๆลองทำซ้ำอีกด้านหนึ่งในแบบเดียวกันนะคะ ลองฝึกทั้งสองข้าง ซ้ายขวาแบบนี้ประมาณ 3 รอบนะคะ อย่าลืม สูดลมหายใจเข้าออกช้าๆท่านกฮูกค่ะ เป็นการบิดเอว เด็กๆนั่งคุกเข่าลงไปนะคะ สูดลมหายใจเข้า โอบแขนซ้ายไว้ข้างหน้า ส่วนแขนขวาไว้ข้างหลัง กอดตัวเองให้แน่น ขณะที่เด็กๆหายใจออกนั้น ให้หันไปมองทางด้านขวา จากนั้นให้เด็กๆทำซ้ำอีกข้างหนึ่งในแบบเดียวกันนะคะ เด็กๆฝึกทำในท่านี้ทั้งซ้ายและขวาประมาณ3รอบนะคะ มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ท่านี้เป็นท่านกหัวขวานค่ะ เด็กๆต้องยืนตัวตรงนะคะ ถอยเท้าข้างหนึ่งไปข้างหลัง เท้าด้านที่ถอยหลังไปนั้น เด็กๆจิกปลายเท้าขึ้นค่ะ แล้วโยกไปข้างหน้า ประสานมือของเด็กๆเข้าด้วยกัน แล้วเด็กๆโยกตัวไปข้างหน้า แล้วโยกกลับหลัง ทำซ้ำๆ3รอบ เหมือนกับว่าเด็กๆใช้ปากแหลมๆ เจาะไปที่ลำต้นของต้นไม้ เหมือนกับเด็กๆกำลังเป็นนกหัวขวานอยู่นั่นเอง ทำซ้ำแบบนี้อีก3รอบนะคะเป็นยังไงบ้างคะ ท่าสัตว์โยคะน่ารักน่ารักในวันนี้ 6 ท่าด้วยกัน เด็กๆชอบท่าไหนบ้างคะ ลองเลือกมาสักหนึ่งท่าแล้วอัดคลิปวิดีโอ ฝึกท่าโยคะสัตว์ตัวนั้น ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นตัวเองดูด้วยนะคะ หรือจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง โพสท่านั้นมาก็ได้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโยคะน่ะช่วยพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจ เสริมสร้างความแข็งแรง และความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ทั้งยังช่วยให้เด็กๆรู้สึกผ่อนคลาย เป็นการฝึกสมาธิให้เด็กๆจดจ่อและมีสติอยู่กับสิ่งที่ทำนะคะ ช่วยให้เด็กๆควบคุมอารมณ์ตนเองได้ เป็นเด็กอารมณ์ดี เป็นเด็กใจเย็นขึ้น สามารถรับฟังเหตุผลของผู้ใหญ่ได้ดีขึ้นอีกด้วย ท่าโยคะนี้เป็นท่าเบสิกพื้นฐานสำหรับเด็กๆเลย เด็กๆลองหาเวลาว่างฝึกกับที่บ้านนะคะ เด็กๆรู้ไหมช่วงนี้วิกฤตโควิด -19 มันรู้สึกตึงเครียดเหลือเกิน เด็กๆลองหาเวลาฝึกท่าโยคะนะคะ หวังว่าท่าโยคะของคุณครูในวันนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆและครอบครัว เราจะสู้วิกฤตไปด้วยกันนะคะ คลิปวิดีโอการสอนโยคะของคุณครูจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ <laughs>